ไงบ้างคะว่าแจ้งจับคะสรุปว่าวันนั้นเลิกได้ไม่เลิกคะ
คุณกิติครับ
ตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะสรุปว่าวันนั้นเลิกไหมคะ
เดี๋ยวถามทีละคนครับถามทีละคน
วันนั้นนะคะวันนี้ที่สุรินทร์นะคะสรุปว่าเป็นยังไงคะเหตุการณ์
เอียก่อน
ให้ขึ้นฉาก
ใส่ประมาณแม่ก้อนจากว่าท่านเกิน
ใส่ประมาณไปก่อนละ
พี่น้องเอาไปขึ้นเพลินนะกินนั่น
ไม่ได้หรอก กินลงไปพัก
เฮ็ดอีหยังอยู่บนว่าให้เศร้าอากร กินข้าวกับเศร้าอากรได้เพิ่งกิน นั่น ที่บอกกันแล้วสิเขียนคิวว่าตี โอ้ยน่ะ
ธนเดชธนเดชคือเป็นจังซี
อย่าเพิ่งเฮ็ดอย่าเพิ่งเฮ็ดเก็บเต้นเก็บเต้น
กับสารคามสิลูก
โอ้ยน่ะ
มายังจะกูไปเรียนรถไฟ
คน คนอย่าเพิ่งเสียบ
นี่เด้เห็นบ่นี่บ้องไว้ก่อน
แล้ว
เมื่อยเฮ็ดงานแล้วล่ะเด้ควรได้ล่ะเด้ค่าตัวบัด
คนทับกันไปเลยบ่ได้ติ
รอความชัดเจนอยู่กันละ
เฝ้าเฝ้าเลยนี่เฝ้า
เก้าอี้ก็ซื้อมาใหม่
กระจังมาน่ะละมานะหมอลำจะได้ออกอีปิกนิกยังมาได้แซวเพิ่นอยู่
พัดลมเพิ่นก็ได้ซื้อใหม่
นั่นน่ะ
ศาสตร์เพิ่นก็ได้ถือมาใหม่ อันไหนก็ซื้อใหม่เห็นบ่
ไม่มาเลย
เออ
บอกแล้วว่ามากับหมอลำมันต้องเป็นงาน outdoor ต้องมีอุปกรณ์พวกนี้นะคะเพราะก็นั่งผ่อนมาหลายงานแล้ว
เพิ่นบอกว่าเฮ็ดอีหยังอยู่ให้เซาเฮ็ดก่อน
บ่เศร้าอันนี้เศร้าบ่ได้มันต้อง standby ไว้
คายอ่อนนะผู้แต่งคายอ่อน
แป้งค่ายออกคือแล้วมันสิราบลื่น
นั่นเห็นบ่ฝ้าวเฮ็ดติล่ะฝ้าวเฮ็ดมันแล้ว ถ้าเทียดแต่งขึ้นนี่ตำรวจว่าใจเย็นใจอ่อนเด้
แต่ปากคือม่าน พระพิรุณเป็นยังบ่โปรยปลายเลยเวลาแตงค่ายออก ฝ่าแตงก่อนพี่น้อง แตงขึ้นแล้วเพิ่นสิใจอ่อน
ไงบ้างคะว่าแจ้งจับคะสรุปว่าวันนั้นเลิกได้ไม่เลิกคะ
คุณกิติครับ
ตอบเลยค่ะตอบเลยค่ะสรุปว่าวันนั้นเลิกไหมคะ
เดี๋ยวถามทีละคนครับถามทีละคน
วันนั้นนะคะวันนี้ที่สุรินทร์นะคะสรุปว่าเป็นยังไงคะเหตุการณ์คะ
แล้วไม่ดูข่าวอ่ะ ไม่ดูข่าวข่าวเขาออกทุกช่องอยู่แล้ว ถามอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
ปัดทูบ
ท่านคะท่านพอดีสงสัยอะค่ะท่านเขา
พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เขาออกข่าวเขาไม่เห็นเอาคลิปที่ตำรวจสั่งเลิกเลย
เอาคิดเองบ้างสิคิดเองบ้างสิ
เขาเอาแต่คลิปนั้นลงเขาไม่เอาคลิปดึกขวดลงเลย
แล้วสรุปจะออกไหมคะ
ฮะ
ออกไหมคะ
ออก
ออกตอนไหน
ออกไหมคะออกจากหรือว่าออกอะไรคะ
ส่วน
เอาถามเป็นการเป็นงานวันนี้ยังไงคะเนี่ย
งานวันนี้ก็
พากันมวนเสย
ชาโคกเป็นจังไดคะ
ซูเป็นยังบ่ฮ้อนบ่หนาวน้ำหัวหน้าเนี่ย
มัน ต้มจังหวะกับที่ว่าหมดบอกอันวานอันเขาสิแจ้งจับเฮาเด้อัน
เดี๋ยวเบิ่งแหน่เบิ่งมัน
ตำรวจแล่นรวยมา
เราเบิ่งหน้าข้างผมแล้ว
แถลงการจากเมืองทิพย์ เอาตรงลงมานี่ยังไง
เออ
อันนี้ยังไงคะหัวหน้า อันนี้ยังไง
สไลด์แค่
รอก่อน
รอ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  เอาผู้ใดเขียนคิ้วไว้ข้างหนึงก็ยุติก็คือเอาค่าไว้ซะก่อน
ผู้ใดอัน
คน
คนเด้
เตรียมคนกับข้าวไปก่อน
กำลังเดือดร้อน
ไปกินข้าวกันเด้อไปกินข้าว
อันผู้ใดผู้ใดร่องพื้นก็อย่าเป้าใส่แป้งเอาค่าไว้ซะก่อน
เออ โอ้ยเนาะ
ตอนนี้นะก่อยกำลังใช้กระดุมกายฟ้าใส่
พี่น้อง คือจังหมู่ข่อยเอิ้นคือจังหมู่ข่อยเป็นคนประเทศอื่นนี่เนาะอังเจียก็ได้
คือจังเข้าบ่มีบัตรต่างดาว
สูบ่มีบัตรประชาชนเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง
นี่นะคะ
อันนี้ช่องอะไร อันนี้ช่องอะไรคะ
กิติกิตินะ
มันเป็นประเพณีคนดูด้วยครับ ถ้าเราจะบอกว่าเราเล่น 18 นาฬิกาเวลานี้คนก็ไม่มาเพราะประเพณีมันเป็นแบบนี้คนดูหมอลำเขาดูกันแบบนี้มา
กินข้าวแซ่บอยู่บ่เนี่ย
บ่แซ่บเลย
เออคนมาแล้วนั่นแฮงได้บัดนี้
มาเลยครับ
มาเลยค่ะ
มาเราสิว่าหยังคะ
อืม
มาทำขอดสิคะ
ไปลูก